ติ้ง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  ติ้งเวลาการกินข้าวของภูนี่ก็ต้องมีจุดสนใจนะครับ ไม่งั้นก็กินนั่งกินไม่ได้ครับมาดูโอ้โหโอ้โห ซึ่งมาครบจุดสนใจใหม่โดยเอาน้ำมาเทลงไป เทลงไป ให้เขาเล่นไป อร่อยไหมลูก อร่อยไหม เมื่อคืนหลับสบายไหมพอไปเข้าเวรหลับสบายไหม สบายไหมลูก พ่อส่งมอบให้ละ ส่งมอบให้เล่นต่อ ยังกินได้เรื่อยๆนะครับเนี่ย อู้ยังกินได้เรื่อยๆดูกับข้าวนะครับยังเหลืออยู่เลยเห็นไหมนะครับ ให้หมดเลยนะลูกนะ วันนี้ย่าทำมะละกอกับข้าวนะครับ ใส่ไข่ด้วยไหมใส่ไข่ด้วยไหมหรือมีอะโวคาโดด้วยไหม อะไรบอกมันร่วงไปไหน พอเจอแล้วพอเจอแล้ว นี่มันอยู่นี่ เฮ้ยย่าเป็นหวัดเหรอย่าล้างจมูกไหมบอกงี้ ย่าล้างจมูกไหม กินเยอะเลยครับย่า กินเยอะกินเก่งเลย กินเยอะกินเก่งเลยย่า ท่าน ไปไปก่อนเลยย่าไปทำจ่ายตรงโรงพยาบาลกลางแล้วก็ กลับทันอยู่แล้ว ไม่ไปทำบัตรแล้วก็กลับเข้ามามันไม่มีอะไรครับ เตรียมเอกสารไปแล้วก็ไปทำแล้วก็กลับมา
กำหนดเขาเดือน
ประมาณเดือนครับ ประมาณเดือนหนึ่ง หืม
ครับ
อมอยู่ อืมอืมอิ่มแล้ว อืมนั่น โอ้ย โอ้ยพ่อนี่ป้อนยังไงเนี่ย หืม ป้อนเข้าจมูกเลย เปียกเลย เพราะว่าประมาทอีกแล้ว โดนยึดช้อนไปแล้ว